โอเคไหมคะ
โอเคไหมตอบ
โอเคไหม
ไม่รับ
ว้า
<laughs>
เร็ว
ทำไม
เป็นไรคะ
จะง่วงแล้ว
เอาจะง่วง้แล้วโอ้
โอ ย
โอเค
เพิ่งมา
ย ง่วงเหรอคะ
ค่ะ
เอา
ง่วงเดี๋ยวเรานอนพักดีไหมคะ ดีค่ะวันนี้คุณยายอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่แต่งทานแล้ว
ไม่อยากทานขนมผลไม้อะ
อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ข้าว โอเคโอเค
ไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
อยากนอนก่อนใช่ไหมคะง่วงใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคโอเค
วันนี้จะเหวี่ยงหน่อยนะ
จ้า
โอเค วัน
คุณยายสุดสวย
นี้คุณย่ามาพักผ่อน
โอเค
นอกสถานที่
camping
เร็ว
ใจเย็นเดี๋ยว
ใจเย็นแป๊บหนึ่งนะคะรออีกสัก
เราสัมภาษณ์กันก่อนเราสัมภาษณ์กันก่อน อ่ะสวัสดี FC แฟนคลับก่อนเร็วเดี๋ยวได้ไปโพสต์คลิปให้ FC ดูอ่ะพูดสวัสดี FC แฟนคลับ
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับค่ะ
ที่ติดตามรับชมคุณย่าณขณะนี้
ที่ติดตามรับชมคุณย่าณขณะนี้นะคะ
วันนี้คุณย่ามา camping ค่ะ
ไม่พูดแล้ว
เอาพูดก่อนวันนี้คุณย่ามา camping ค่ะ
วันนี้คุณย่ามาแคมปิ้งค่ะ
มาพักผ่อนนอกสถานที่ บอกสิมาพักผ่อนนอกสถานที่
มาพักผ่อนนอกสถานที่ค่ะ เร็ว
สวัสดี FC แฟนคลับคุณย่านะจ๊ะ นี้2วันนี้พี่เกก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะก็เลยมา ฝากพี่ปุ๊กปิ๊ก ช่วยดูแลพี่ปุ๊กปิ๊กสถานที่ของพี่ปุ๊กปิ๊กอันนี้คืออะไรคะ
สวัสดีค่ะ Familia Love Nursing Home ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะคุณย่าเดี๋ยววันนี้เรานอนพักผ่อนกันสบายๆโอเคไหมคะ
ค่ะ ไม่โอเค
อ่าคุณย่าอยากทำอะไรคะ
อยากนอนแล้ว
โอเคอยาก
ค่ะ
โอเคอยากนอนนะ
นอนอยากนอน
ได้ค่ะนอนแล้วจะได้อารมณ์ดีค่ะ
อันนี้คือ
ใช่ค่ะอยากนอนแล้วคุณย่าเนาะ
พี่เกฝาก
คุณจำมือหน่อยได้ไหม
FC แฟนคลับนะใครที่แบบว่ามีผู้สูงอายุ
เร็ว
นะ
โอเคเดี๋ยวเราพรุ่งนี้นอนนะคะ
ที่แบบว่า อยากจะให้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
มีสถานที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เกบอกได้เลยว่าที่นี่แบบว่า
โอเคโอเคโอเค
รีบไปดิ
สวยงาม นะ
รีบไปรีบไปโอเค
สะอาดจริงๆนะนี่คือสถานที่นะ
หมุนเลย มา ลิลลี่
สะอาดมากนะน่าพักเลย
ง่วงแล้ว
พี่เกไม่อยู่2วันพี่เกก็เลย
เออมาเถอะ
อยู่หลังบ้านพี่เกเนี่ยแหละ FC จ๋านะอยู่หลังบ้านพี่เก นะ นี่ ดูซิเนี่ยที่นอนน่านอนเหมือนเตียงคุณย่าที่บ้านอีก <laughs> เห็นไหม
โอ้ย
ใจเย็นๆนะ
เป็นยังไงคะคุณย่า
ใจเย็นๆนะคะ
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวเอาขึ้นเตียงนอนค่ะ
โอเคนะคลิปนี้พี่เกฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ
โอ้ ย
เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ